ทุกคนคือ Glad to Glow สร้างเรื่องอีกแล้ว เป็นคุชชั่นลูกรักของพลอยตอนนี้เลย หลังจากได้ลองใช้ครั้งแรก เนี่ยไม่ได้อวยนะ ให้ภาพเล่าเรื่อง คือมันเลิศจริงๆทุกคน คุชชั่นคือติดออกมาน้อยมากๆ คือน้อยมากอะทุกคนวันนี้พลอยจะมาลองคุชชั่นตัวใหม่ของ Glad to Glow นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น line makeup ตัวที่สองของเขาเลย วันนี้จะมาลองพร้อมๆกับทุกคนเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยทุกคนก็คือแบบว่าตัวแป้งที่ลองก่อนหน้านี้ก็คือเลิศแล้วคุชชั่นจะเลิศขนาดไหน วันนี้เราจะมาลองกันเลยค่ะ เนี่ยทุกคน packaging คือน่ารักมากๆ คือสีชมพูคือแบบเป็นสีโปรดของพลอยเลย นี่ก็คือ Glad to Glow Perfect Cover Cushion นะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นคุชชั่นกึ่ง matte ปกปิดเรียบเนียนเนื้อบางเบา ตัวนี้นะคะเขากันน้ำติดทนนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะทุกคน และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังผสมสารต้านอนุมูลอิสระ สาม ชนิด เพื่อป้องกันการเกิดออกซิเดชันหรือว่าการ drop ของสีคุชชั่นนะคะมีไนอาซินาไมด์ช่วยดูแลการผลิตความมันบนผิวนะคะ เขาคุมมันด้วยเนาะทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียน นุ่ม แล้วก็อิ่มฟู ไม่ทำให้ผิวเราดูแห้งแตก crack นะคะ ที่ชอบที่สุดคือเขาเนี่ยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ด้วยนะคะพลอยเลือกมา สอง สีนะคะ นั่นก็คือสี ศูนย์ ศูนย์ เอ็น Natural Affogato นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือ ศูนย์ หนึ่ง เอ็น Natural Butter Cream นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยจะมาลองทั้งสองสีเลย อย่างละครึ่งหน้าให้ดูกัน วิธีใช้ก็คือกดแล้วก็เปิดนะ ก็คือตัวข้างในคือเลิศมากทุกคนแบบ packaging เขามีความน่ารัก และมีความแน่นหนา พับก็คือพอดีมือมากๆ แล้วก็ตัวพับอีกแล้ว คือนุ่มมากๆ ก็คือตอนที่ลองใช้แป้งเนี่ย พับเขาก็ว้าวแล้ว พับเขานุ่มกว่าพับคุชชั่นอื่นๆที่เคยใช้ คือแบบเขาทำละเอียดมากทุกอย่างเลย Glad to Glow โอเคพลอยจะมาลองเทียบสีบนหน้านะคะ สี ศูนย์ ศูนย์ เอ็น นะ นี่คือสี ศูนย์ ศูนย์ เอ็น ศูนย์ หนึ่ง เอ็น นะคะ อันนี้ ศูนย์ ศูนย์ เอ็น นี้ ศูนย์ หนึ่ง เอ็น นะคะ ก็จะมีความแตกต่างนิดนึง คือ ศูนย์ ศูนย์ เอ็น เนี่ย ก็คือจะขาวแบบว่าขาวเลย แต่ว่า ศูนย์ หนึ่ง เอ็น เนี่ย ก็จะมีความติดเหลืองขึ้นมานิดนึง เกือบใกล้เคียงกัน แต่ว่าตัวนี้จะขาวกว่านิดนึงเนาะ เดี๋ยวพลอยจะลองอย่างละครึ่งหน้านะคะ ครึ่งนี้จะลอง ศูนย์ ศูนย์ เอ็น ครึ่งนี้จะลอง ศูนย์ หนึ่ง เอ็น อุ๊ย ทุกคนพลอยรู้สึกว่าเขาให้การปกปิดและเนื้อบางเบาจริงๆ เนี่ยทุกคน เลิศมากอะ คือรู้สึกว่า texture ไม่หนักหน้าเลย คือแตะนิดเดียวก็ให้การปกปิดแล้วอะ คือไม่ต้องแตะเยอะ แตะแค่ครั้งเดียวเองเนี่ย ไม่ได้แตะเพิ่มเลย พลอยจะมาลองตรงสิวเซียนนี้ให้ดูนะทุกคน ปั๊บ อันนี้คือที่ไม่ได้ทา อันนี้คือที่ทา เห็นปะ คือปกปิดได้ดีมากๆเลย เนียนไปเลยอะสิวเซียนนะ ขอบิวเพิ่มตรงนี้นิดนึง เวลาบิวเพิ่มก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาแบบหนาเตอะเกลี่ยง่ายอะไม่เป็นคราบเลย คือใช้ง่ายมากๆอะใครมือใหม่ เพิ่งเริ่มหัดใช้คุชชั่นหัดแต่งหน้า ตัวนี้คือเลิศมากทุกคน ใต้ตาเขาก็ปกปิดนะเนี่ย บิวตรงนี้เพิ่มนิดนึง ปั๊บ ค่อยเกลี่ย เนี่ยปกปิด แทบจะไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยทุกคน ไม่แปลกใจว่าทำไมเลิศ เพราะว่าเวลา Glad to Glow ทำอะไรก็คือเลิศ เนี่ยไม่ได้อวยนะ ให้ภาพเล่าเรื่อง คือมันเลิศจริงๆทุกคน คุชชั่นนะปกติที่ใช้อะก็คือจะเนื้อแบบว่าแห้งยากแห้งช้า แล้วก็จะเนื้อหนานิดนึง มีความแบบว่าหน้าหยานิดนึงเนาะ แต่ตัวนี้คือเขาแนบไปกับผิวเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวพลอยจะมาลองสี ศูนย์หนึ่ง เอ็น ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเกลี่ยตรงนี้ก่อน ไม่เห็นไหมทุกคน เป็นรอยที่พลอยสวอชไว้นะ ติดแน่นติดทนแน่นอน แต่นิดเดียวคือได้เกือบทั้งหน้าเลย ลองตรงข้างจมูกกับสิวเซียนให้ดูอีกครั้งนะคะ ปั๊บ สิวเซียนหายไปละ นี่ก็คือเบอร์ ศูนย์ศูนย์ เอ็น นะคะ นี่ก็คือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เอ็น แทบจะไม่ต่างเนาะ แต่ว่าตัวนี้จะมีความติดเหลืองขึ้นมาเข้มขึ้นมานิดนึง คือตัวนี้เขามีเบอร์มีสีให้เลือกเยอะมากทุกคน ลองไปเลือกดูนะ คือแบบเลิศมากๆ พลอยคิดว่าสาวไทยคือได้ทุกสีผิวอะลองไปเลือกกันดู สำหรับใครที่สีผิวประมาณพลอยเนาะ ศูนย์ เอ็น ก็ได้ ศูนย์หนึ่ง เอ็น ก็ได้นะคะ ใครชอบแบบให้มีความหน้าผ่องก็ ศูนย์ศูนย์ ใครแบบว่าเอ้ยอยากให้มีความธรรมชาติก็ ศูนย์หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวจะมาทาให้ดูตรงนี้มีรอยสิวนิดนึง เป็นไง รอยสิวหายไปเลย แทบจะไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ ประหยัดคอนซีลเลอร์นะตัวเนี้ย ทุกคนพลอยก็ไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เซตแป้งอะไรปกติเลยเพราะว่าเป็นคนหน้ามันเนาะ เดี๋ยวยังไงจะลองไปใช้ชีวิตดูนะ แล้วดูซิว่าเขาจะคุมมันได้ดีระดับไหนนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นแสงธรรมชาตินะคะ ทุกคนจะเห็นว่าผิวเป็นผิว รองพื้นเนียนมากๆ และมีความธรรมชาติสุดๆ ไม่ matte จนเกินไปไม่โป๊ะทุกคน เป็นเวลาเกือบหกโมงแล้วนะคะ ทุกคนเช็คหน้านิดนึง รองพื้นคือไม่หลุดเลย อันนี้ไม่ได้ touch up เลยนะ
ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มแล้วนะคะพลอยแต่งหน้าเสร็จประมาณบ่ายโมงครึ่ง ผ่านไปประมาณเจ็ดชั่วโมงนะ รู้สึกว่าเนื้อคุชชั่นเนี่ยยังอยู่ดี มีหลุดบ้างแต่น้อยมาก แล้วแบบดูตรงหน้าผาก ก็คือแนบสนิทไปกับผิวอยู่เลย มีความมันอยู่นะ เพราะว่าส่วนตัวพลอยเป็นคนที่ผิวค่อนข้างมันมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้คือไม่ได้ touch up ใดๆ คือผิวยังสวยอยู่อะถ้าเป็นตัวอื่นอย่างคุชชั่นตัวอื่นนะทุกคนก็คือตอนนี้หน้าแบบบริเวณนี้ หลุดหมดแล้วแน่นอนเลย แต่อันนี้คืออยู่ดีอยู่ทนจริงๆอะเดี๋ยวจะมาลองซับหน้าดูนะว่าถ้าเราซับหน้าแล้วจะเป็นยังไง อืม คุชชั่นแบบติดออกมาแบบน้อยมากๆเลยอะ คุชชั่นคือติดออกมาน้อยมากๆ คือน้อยมากอะ สำหรับคนหน้ามันมากแบบพลอยนะคะ ก็คือถ้าเป็นคุชชั่นตัวอื่นที่เคยใช้ ทุกคนจะรู้ว่ามันต้องหลุดออกมาเยอะกว่านี้คราวนี้คือน้อยมากๆ แล้วผิวบริเวณหน้าผากอะยกตัวอย่าง คือยังอยู่ดีอะคุชชั่นคือเนื้อยังอยู่ดี อันนี้ยังไม่ได้ซับ คืออยู่ดีอยู่ทนเลิศสรุปแล้วนะคะ ตั้งแต่ลองใช้เมื่อเช้าเลยครั้งแรก first impression รู้สึกประทับใจมากๆ เขาเกลี่ยง่าย เนื้อปกปิดมาก แต่บางเบาทุกคน ซึ่งแบบว่าเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากๆ ปกติเนี่ย ถ้าถ้าปกปิดเยอะมันจะต้องเนื้อหนา แล้วถ้าหนาเนี่ย หน้าแบบมันๆแบบเราก็จะหยาก็จะเยิ้ม แล้วคือถ้าเป็นเวลานี้คือหลุด อันนี้คือเขาทำได้ดีมากๆ คือแนบสนิทไปกับผิว เป็นผิวอะเป็นคุชชั่นกึ่ง matte ที่ให้งานผิวแบบไม่ matte จนเกินไป ไม่ได้ matte แบบโป๊ะอะทุกคนคือเราอะถึงจะหน้ามันนะ แต่เราชอบ finish ผิวที่ยังให้ความเล่นแสงไม่ matte เกินไป เพราะว่าถ้ามัน matte เกินไปบางทีหน้าเราจะก่งจะแก่ได้ ก็จะต้องมีความแบบมีความเล่นแสง มีความแอบกึ่ง matte เบาๆแบบนี้ อันนี้คือเลิศตอบโจทย์คนผิวมันแบบพลอยที่อยากจะให้ finish ผิวออกมาเนี่ย ผิวดีมากๆ อยากจะให้ finish ผิวออกมาสวยธรรมชาติ อันนี้คือเลิศอะเหมาะมากๆกับทุกสภาพผิว เพราะว่าเขาไม่ได้ matte เกินไป คนผิวแห้งก็ใช้ได้ คนผิวมันก็ยิ่งเลิศ และเขาให้การปกปิด แต่บางเบา อันนี้คือทำได้ทำดีทำถูกทำถึงมากๆ คือจะบอกว่าไม่ได้อวยจนเกินไปทุกคน ไม่ได้อวยจนเกินไป เขาทำดีจริงๆ ก็เพิ่งมาลองใช้กับทุกคนนี่แหละนะ เลิศมากๆ แนะนำเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังหาคุชชั่นอยู่นะ อันนี้คือเป็นอะไรที่ number one ณตอนนี้ที่ได้ลองใช้ในวันนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะทุกคน